ยำขนมจีนแซ่บๆครับ ยำขนมจีนซิ่ง สนใจติดต่อน้ำปลาร้าโน่มีน้ำปลาร้าขายด้วยโน่ <laughs> ทำเองอ่ะน้ำปลาร้า นี่ขนมจีนซิ่ง สุราษฎร์ธานีนะครับ ตลาด ไดมอนด์นะ นี่ขายกันสองคน ขายกันสองสาวนะ เออหอมปลาร้าเนี่ยนี่นี่นี่ปลาร้าสูตรเด่นเขาปลาร้าต้มสุกนะฮะ โอ้ยกลิ่น หอมออกมานอกจอเลย ต้มสองชั่วโมงทำไมต้องสองชั่วโมงด้วยชั่วโมงเดียวไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวไม่เข้า
เดี๋ยวไม่เข้าสูตรเดี๋ยวไม่ถึงกลืน เดี๋ยวไม่ถึงสูตรนะ อยู่ข้างร้านแตงโมปั่นนะฮะเสียงดังนิดนึง นี่ใส่พริกโอ้ยเขาภาษาอีสานเรียกซั่วข้าวปุ้นเนี่ย
ใช่
ใช่ไหมซั่วข้าวปุ้นเออนี่ซั่วข้าวปุ้น นี่ซั่วข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อ เนี่ยคนมารอคิวกันนะฮะ ใส่ไข่ด้วย ใส่หมูยอใส่เนื้อปลาทูใช่ไหม
ค่ะ
เนื้อปลาทูปลาทูนึ่งนะ ราคาครับราคา
สี่สิบบาท
ราคาเปิดมาเลยสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ธรรมดา มีพิเศษไหม
มีค่ะ
มีเท่าไหร่ครับ
พิเศษห้าสิบ
พิเศษห้าสิบเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรเข้าไป
เพิ่มทุกอย่างเลย
เพิ่มทุกอย่างเลย
ใช่
อ่า
ของพี่ปลาร้าไหมคะ
สั่งได้เลยนะครับว่างๆนะครับ นี่โอ้ใส่ใส่กล่องพลาสติก แล้วก็โรยถั่ว ลิสงกับผักกรอบให้นะฮะ นี่ซั่วข้าวปุ้นเอาถ้าเกิดคนไม่กินปลาร้าได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าได้นะแต่ส่วนใหญ่กินใช่ไหม ส่วนใหญ่กินปลาร้าอ๋อ คนใต้ก็กินปลาร้าได้เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
กินแล้วดังดังดังโด่งใช่ไหมจมูกโด่งจมูกโด่ง
กินแล้วสวยค่ะ
กินแล้วสวยเหมือนคนขายใช่ไหม อันนี้พี่น้องกันปะเนี่ย
ค่ะ
พี่น้องกันนะ อ่าแม่ค้าสวย ร้านยำขนมจีนซิ่งทำไมต้องซิ่งด้วยก็ไม่รู้นะ
ทำไมต้องซิ่ง
ครับ รถซิ่งว่ะรถซิ่งว่ะ
ได้
เอาไข่หมดแล้วเติมไข่หน่อย นี่แบบนี้
ปลาร้า
สี่สิบบาท นี่เมื่อกี้ไปถ่ายผัดไทยให้มานะ <laughs> เออนี่ครับ ปลาร้าหนึ่งหนึ่งถ้วยหนึ่งช้อน น้ำอะไรนะ
น้ำมะขามเปียก
ขามเปียก พริกป่น จริงๆแค่นั้นก็กินได้แล้วนะนะ แต่ต้องใส่เครื่องหน่อย หัวหอม กะหล่ำปี ถั่วฝักยาว กะหล่ำปี หมูยอ
ใส่ไหมใส่เลย
หมูยอแล้วก็ ปลาทู สั่งได้เลยนะครับว่างอยู่นะ
เอา ใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ปลาร้าแยกน้ำ อันนี้คือแถมให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อทุกถุงทุกถุงก็จะแถมอันนี้ให้นะประกอบถั่วแล้วก็ไข่ ไข่เป็ดนะไข่เป็ดหรือไข่ไก่นี่แหละฮะ อ่าว่างแล้วครับคิวต่อไปของใครครับสั่งได้เลยนะ อันนี้แยกน้ำนะฮะ แยกน้ำก็ต้องปรุงน้ำแบบนี้อ๋อใส่เป็นถ้วยปรุงน้ำ ผมนึกว่าถ้วยกาแฟไม่ใช่นะ ถ้วยน้ำยำเอ่อขนมจีนนะ เอาแล้วทำไมไม่เห็นมีชูรสชูรสอะไรเลยไม่ได้ใส่เหรอ
ไม่ใส่ค่ะ
จริงอ่ะ เออไม่ได้ใส่ชูรสด้วยนะ ไม่อะหนูแอบใส่ในปลาร้าแล้วค่ะ <laughs> นี่ฮะ สังเกตดูไม่เห็นมีผงซีอิ๊วขาวนะ น่ากลัวจะรสชาติได้แล้วนะเขาถึงแบบนี้นะฮะ
ปลาร้าไหมคะ
คนติดใจเยอะนะเนี่ย
แยกน้ำ
คนติดใจเยอะมาก
สั่งได้เลยค่ะ ยำขนมจีนปลาร้านะคะ
ยำข้าวปุ้นยำข้าวปุ้น เอาซั่วข้าวปุ้นหน่อย นี่โอ้ยทำเป็นสองคนเลย แทนกันได้เลย อันนี้คือสองสองชุดนะ โอ้ปลาร้าเยอะมาก แล้วน้ำนี่ไม่เห็นค่อยได้ใส่เลยน้ำอะไรนี่
เป็นน้ำปลาสำหรับคนไม่กินปลาร้าค่ะ
อ๋อสำหรับคนไม่กินปลาร้าจะใส่น้ำปลาแทนเนาะบอกได้นะ นี่อันนี้คือสั่งกลับบ้านนะใส่ถุง จัดชุดให้วันนี้นะ สั่งยังครับ
ปลาร้าสี
ต่อจากนี้เลยนะแป๊บเดียว ราคาสี่สิบบาทนะครับ ทรงเครื่องนะข้าวปุ้นทรงเครื่องนะฮะ ซั่วข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีน ซิ่งนะ มีน้ำปลาร้าขายด้วยนะร้านนี้ วางอยู่นะครับยำขนมจีนนะครับ นี่ หมูยอแล้วก็อะไรนะปลาทูปลาทู ปลาทูกันปลาทู นั่นสี่ชุดกลับบ้าน
กุ้งไม่มีค่ะวันนี้ค่ะวันนี้
อ๋อปกติมีกุ้งด้วย
ใช่ เป็นกุ้งสับ
กุ้งสับเหรอใส่เข้าไปในในขนมจีน
ใช่
อ๋อยำขนมจีน ด้านหลังสั่งอะไรครับด้านหลัง
ใส่กล่องแยกแยกนะ
อ่าใส่กล่องแยกน้ำ มาด้วยกันใช่ไหมครับ มาด้วยกัน ใส่กล่องแยกน้ำนะปลาร้าไหม ปลาร้าเด้อ ถ้าไม่ปลาร้านี่เขาจะบอกเอง ใครไม่กินปลาร้าเสียใจนะฮะปลาร้าร้านนี้แซ่บมากเขาบอกนะ นี่ดูมีน้ำปลาร้าขายด้วย นี่ น้ำมะนาวโอ้ยมะนาวเสร็จแล้วต้องมีน้ำมะขามด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้ พริกป่น ปลาร้า นี่ กล่องเบ้อเร่อเลยนะสี่สิบบาท อันนั้นเจ้าเดียวเหรอนั่นน่ะ โอ้เจ้าเดียวสี่สี่อย่างเลย สี่กล่องนะร้านนี้เป็นร้านที่ มีชื่อนะฮะคนแน่นทุกวันนะ ตลาดนั้นนี่มีวันไหนบ้างไดมอนด์ จันทร์กับศุกร์สองวันนะใครอยากกินมากินได้ที่จันทร์กับศุกร์นะตลาดนัดไดมอนด์เมืองสุราษฎร์นะ
พี่เอาแยกหมูกล่องนึง แยกน้ำเหมือนกัน
ปลาทูถั่วแล้วก็ปลาร้าไม่ใส่
ผมเอาด้วยนะแยกน้ำ
แยกน้ำนะคะ
เราไว้ให้ลูกค้ากันไปเอาให้เขาก่อน นี่ โอ้น่ากินมาก ประกอบแล้วก็โรยถั่วลิสงนะ แล้วก็มีไข่นะฮะ คุ้มนะผมว่าสี่สิบบาทเนี่ยมันได้หลายอย่างนะ ได้ทั้งหมูยอได้ทั้งปลาทูได้ทั้งไข่ ได้ทั้งประกอบนะฮะ
ใส่ผักทุกอย่าง ใส่ปลาทูไม่ใส่ถั่วไม่ใส่น้ำปลาร้าไม่ใส่ปลาทูไม่ใส่ถั่ว ใส่น้ำปลาร้า
ถั่วทอดนะคะ
เอาเก็บให้คุณแม่เอาให้คุณแม่นั้นอ่ะ อันนั้นไปใช้ในโลตัส นี่อ่ะ ไหนนี่เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วลูก สาม
ใส่ยางละสอง
ห้า
ร้อยหกสิบบาท อันนี้ของใครเนี่ย
ข้างหลังเปล่า
นี่แอม เอาที่ของพี่ ของพี่เลยทุกอย่าง
ฮะแยกแยกใส่ทุกอย่างแหละ อันนั้นไม่เอา
ไม่เอา อันนี้เอาไหมคะ
ได้
ของพี่ไหมไม่ใช่ค่ะไม่ไหม ของพี่ไม่ปลาร้า ไม่เอาไหม
ของผมปลาร้าแซ่บๆเผ็ด
เผ็ดๆนะ
ๆอ่าแซ่บๆเผ็ดๆ นี่ นี่ปลาร้าแซ่บๆเผ็ดๆ ว่างอยู่นะครับมาได้เลย
ของพี่ไม่ใส่อะไรมั้งคะ ใส่ครบไหม ใส่ได้เลยจ้า มาล้านะ พี่สองอย่างนี้ครบนะคะ เอาครบนะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ชีกับ หัวหอมใช่ไหม อันนี้ปลาร้าไหมคะ
นี่ครับสุดยอดนะฮะน่ากินมากนะ ซั่วข้าวปุ้นนะฮะหรือว่ายำขนมจีนซิ่งนะ ตลาดไดมอนด์สุราษฎร์ธานีนะฮะ เด็ดๆเป็นแบบนี้เลยนะ ตามมากินได้นะฮะใครอยู่สุราษฎร์นะ
ยำขนมจีนปลาร้าไหมคะ
ยำขนมจีน
ไม่ใส่ไม่ใส่กะหล่ำปีนะคะ
เก่งนะฮะขายสองคนช่วยกันแป๊บเดียวนะ ลูกค้ามาเอาอยู่นะทำให้ทันแป๊บเดียวไม่รอนานนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่นั่นน้ำปลาร้านะเพราะว่ามันเป็นสูตรขนมจีนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ใครถ้าไม่ใส่ก็จะใส่เป็นน้ำปลาแทน อ่ะน้ำปลาในโอ่งนี้นะ นี่ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ซั่วข้าวปุ้นยำขนมจีนสุราษฎร์ธานีครับ